สวัสดีครับสวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์ อุดรธานีนะครับ วันนี้มีเบนซ์ C200 มาใช้บริการ มาจาก อำเภอใกล้เคียง จังหวัดอุดรธานีนะฮะ วันนี้มาด้วยอาการกุกกุกตักตักด้านหน้านะครับลูกหมากหลวม โละลูกหมากหมดเลยนะครับ ทั้งลูกหมาก ทั้งบูชปีกนกเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะ ซ่อมใหม่หมดเลยนะครับ เมื่อเช้ามาไม่ทันนะครับเมื่อเช้าไปธุระกลับมาเพิ่ง ได้มีเวลาถ่ายนะครับสำหรับเบนซ์ C200 คันนี้นะฮะ เบนซ์ C200 ตาถั่ว <laughs> ถั่วนี่คือถั่วลิสงนะ <laughs> ถั่วลิสงไม่ใช่ตาถั่วไม่ใช่ตาฟางนะ วันนี้เช็คไปแล้วนะครับ รถคันนี้เช็คไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับ พอดีเมื่อวานมันค่ำทำไม่ทันนะครับลูกค้าก็อยู่ไกลหน่อยคนละอำเภอนะครับต่างอำเภอ ก็เลยนัดกันวันนี้นะครับทำวันเดียวจบนะครับ มีลูกหมากปีกนกล่าง2ตัว ลูกหมากแหลก2คันชัก2ลูกหมากกันโครง2นะครับ แล้วก็ลูกหมาก อาร์มหลังนะครับลูกหมากอาร์มหลัง เป็นลูกหมากอาร์มคล้ายๆกับลูกหมากกันโครงนี่แหละ2ตัวนะครับด้านหลังนะครับ มาด้วยอาการเสียงดัง กุกกุกกักกักนะฮะวิ่งทางขลุกขลักไม่ได้เลยนะฮะ ดังสนั่นหวั่นไหว ดังมากกว่า รถกระบะ เก่าๆคันหนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับ <laughs> ยังดังมาก รถขาดการบูรณะนะครับ รถผู้กำกับนะครับ รถผู้กำกับสภ.ต่างอำเภอนะฮะ พอดีสนิทชิดเชื้อกันแล้วก็ เคยใช้บริการกันมานะครับ เคยใช้บริการกันมา ตอนนั้นเป็นรถคัมเมอรี่นะฮะตอนนั้นอยู่ที่ เขตใกล้ๆตัวอำเภอตัวเมืองนี่แหละฮะ เขตใกล้ๆอำเภอเมืองนี่แหละฮะ ตอนนั้นท่านก็มาใช้บริการนะครับเป็นรถโตโยต้าคัมเมอรี่นะฮะ พอดีวันนี้มา เป็นรถอีกคันหนึ่งเป็นรถส่วนตัวนะครับ รถส่วนตัวคันนี้ เบนซ์ C200 คอมเพรสเซอร์นะ มาดูลูกหมากตัวที่ทำกันนะฮะ นี่คือลูกหมาก ที่ผมบอกว่าลูกหมากเป็นลูกหมากกันโคลงจริงๆเป็นลูกหมากอาร์มนะครับตัวนี้ตัวปรับล้อนะ ตัวนี้เป็นตัวปรับล้อ สำหรับเวลาตั้งศูนย์ เป็นตัวประคองนะ มันจะเป็นลูกเบี้ยวปรับนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกเบี้ยวนะ ปรับล้อหน้าบานหลังบานนะครับหน้าบานหลังบาน ปรับได้นะครับสำหรับตัวลูกเบี้ยวตัวนี้นะ สองตัวนะครับสองข้างนะครับ สำหรับลูกหมากตัวนี้นะ เสร็จแล้วมาดูที่ ด้านหน้านะครับประกอบไปครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ ทีแรก บอกให้ลูกค้า เปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นลูกหมาก ตัวใหม่นะครับเพราะว่าตัวนี้ราคามันค่อนข้างจะสูงแล้วก็มามันก็มาติดกับลูกหมากนะครับลูกหมากกับบูชติดตัวกันมาเลยฮะจนมาตัวเดียวกันนะ ราคาค่อนข้างแพงเดี๋ยวเรายกดูกันอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวมายกดูกันอีกนิดนึง ช่วงล่างตัวไหนที่ประกอบไปแล้วนะครับ มาดูทางด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายประกอบเรียบร้อยใส่ล้อเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกหมาก ตัวลูกหมากกันโคลงตัวนี้ ใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย ลูกหมากปีกนกนะครับลูกหมากปีกนก2ตัวนะครับ จะมีตัว ลูกหมากปีกนกตัวหน้านะครับตัวหน้าก็คือตัวโน้นนะฮะ ตัวนี้ลูกหมากปีกนกตัวหลังนะครับ ลูกหมากปีกนกตัวหลังจะมีความมีไงนะ ตัวนี้คว่ำเป็นอลูมิเนียมนะ ซ่อมได้นะครับแต่ต้องใช้เวลานะฮะตัวอลูมิเนียมเนี่ยซ่อมได้อยู่นะครับสำหรับลูกหมาก แล้วก็เปลี่ยนบูชปีกนกนะครับ เปลี่ยนบูชปีกนกตัวนี้นะฮะ เปลี่ยนบูชปีกนกแล้วก็ลูกหมากซ่อมนะครับเหมือนกัน2ตัวนะฮะ บูชปีกนกตัวนี้ก็เปลี่ยนนะ บูชปีกนกตัวนี้เปลี่ยนลูกหมากซ่อม ลูกหมากคันชัก ซ่อม ลูกหมากแหลกนะครับซ่อมที่นี่ทั้งหมดนะครับ ทำที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ พวกลูกหมากนะ เปลี่ยนบูช2ตัว โรงงานนัดลูกหมาก ทำลูกหมากทั้งหมดนะครับ ลูกหมากซ่อมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าและข้างหลังนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับซ่อมที่นี่ทั้งหมด ตัวนี้ก็เป็นลูกหมากแหลกนะครับอันนี้ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ลูกหมากปีกนกนะครับตัวเป็นอลูมิเนียมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ใส่เรียบร้อย รออีกตัวหนึ่งกำลังทำอยู่นะครับกำลังทำ อยู่ด้านหลังนะครับ เหลือตัวเดียวนะครับ พอดีเมื่อเช้าผมไปธุระนะครับลูกค้าเข้ามา แต่จริงๆเช็คไว้แล้วนะครับรายการทำไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็เลยไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่นะครับพอดีผมไม่อยู่ไม่ได้ถ่ายนะครับก็ได้สรุปถ่ายเอาตอนที่ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับ Benz C200 คันนี้นะฮะ ราวแหลกสภาพดีนะฮะ ราวแหลกไม่มีรั่วไม่มีซึมสภาพดีนะครับ นี่นะ โอเคเดี๋ยวลูกหมากออกมา ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูลูกหมากเก่านะครับมาดูลูกหมากเก่า นี่ลูกหมากกันโคลง ตัวเก่านะครับถอดออกมาแกนหลุดเลยนะ สาหัสไม่สาหัสนะครับ แค่บล็อกยิงออกมาก็ลูกปืนเอ้ยหัวลูกหมากหลุดออกมาเลยนะ <laughs> นี่นะครับ หัวลูกหมากหลุดออกมาเลยจริงๆตัวนี้ไม่อันตรายนะฮะ ไม่อันตรายถ้าหลุดก็ไม่เป็นไรนะครับ เพียงแค่เสียงดังเฉยๆนะครับ ตัวนี้หลุดก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> ไม่ใส่ก็ได้นะเพียงแต่ว่าการทรงตัวจะไม่ค่อยดีนะ เพราะตัวนี้คือตัวลูกหมากกันโคลง ลูกหมากกันโคลง ตัวซับแรงเหวี่ยงนะฮะตัวนี้ นี่นะครับ สาหัสไม่สาหัสดูแล้วกัน แกนหลุดเลยนะ แกนหลุดทั้งสองหัว ส่วนตัวนี้บูท4ตัวนะครับ ลูกหมากปีกนก ล่าง4ตัวนะครับเปลี่ยนบูททั้ง4ตัวนะ ขาดหมดแล้วนะ ดูนะครับ ดูรอยฉีกขาดหมุนแล้วนะฮะ ไม่งั้นจะดังสนั่นหวั่นไหวขนาดนี้เหรอ <laughs> ขาดทั้ง4ตัว อันนี้ก็ขาดนะ นี่ ตัวนี้ขาดเยอะ ถ้าซื้อของใหม่จะมาทั้งตัวนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดู ถ้าซื้อของใหม่เขาจะมาเป็นตัวเลยนะก็คือ ปีกนกตัวนี้นะ จะมาทั้งตัวเลย รวมทั้งบูทด้วยนะ นี่จะมาทั้งตัวเลยนะครับเขาจะติดกันมาเลยนะแพงนะครับแพง ข้างหนึ่งหลายพันบาทนะครับ เพราะลูกหมากตัวนี้มันแยกไม่ได้นะครับ ลูกหมากตัวนี้มันมาทั้งตัว มันเป็นหัวติดกับปีกนกเลยนะฮะ เบนซ์ก็จะทำมาอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยงง อะไรแต่ละตัว จริงๆก็ไม่หายากนะครับหาไม่ยากเท่าไหร่ต่างจังหวัดก็ยังมีอยู่หาได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าจะมีขายไม่กี่เจ้านะครับสำหรับที่อุดร สำหรับลูกหมากรถเบนซ์ อะไรรถเบนซ์มีไม่กี่เจ้าน่าจะมีแต่เจ้าสองเจ้านี่แหละครับ ส่วนใหญ่ก็จะสั่งจากกรุงเทพนะครับ แต่บูชปีกนกตัวนี้ผมสั่งมาไว้นะ ผมสั่งมาไว้ ได้ใช้อยู่เรื่อยๆนะครับก็เลยสั่งมา เก็บสต็อกเอาไว้นะครับบูชปีกนกนะครับแต่ลูกหมากไม่ได้สั่งสต็อกนะเพราะลูกหมากทำเองที่นี่หมด ลูกหมากทำเองที่นี่นะครับ เลยไม่ต้องสั่งสต็อกนะครับเข้ามาทำได้เลย นะครับ โอเคครับสำหรับเบนซ์ C200 คันนี้นะฮะ เขาเรียกเบนซ์ C200 ตาถั่ว โอเค เดี๋ยวประกอบปีกนกแล้วค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาขับลองกันดูว่าทำเสร็จแล้วความนิ่มนวลความนุ่มนวลจะขนาดไหนนะครับ จะเงียบกริบขนาดไหนนะครับสำหรับเบนซ์คันนี้นะ นี่นะครับลูกหมาก ปีกนกตัวที่เหลืออีกหนึ่งตัวนะทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ยางกันฝุ่นก่อน นะครับเดี๋ยวใส่ยางกันฝุ่นเสร็จแล้ว ค่อยไปประกอบใส่รถอีกทีหนึ่งนะครับโอเค เสร็จออกมาแล้วนะครับลูกหมากปีกนกอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวประกอบตัวนี้เสร็จก็เรียบร้อยนะครับ ประกอบตัวนี้เสร็จก็เรียบร้อย สำหรับเบนซ์คันนี้นะ เข้าซ้ำ เข้าซ้ำ เม็ดเอียงเต่ง แม้มันเห็นมาอย่างเห็นมันอย่างสี่เลยอะถ้าบ่เข้าใจนะ <laughs> แหงกวนขนาดนั้น จริงๆรถเบนซ์เนี่ยก็ทำไม่ยากนะครับ การซ่อมการอะไรก็ไม่ค่อยยากหรอกมันยากที่อะไรนะ <laughs> มันเป็นรถสำหรับคนกลุ่มบางกลุ่มนะครับ มันไม่ใช่รถทั่วไป คนที่ใช้รถเบนซ์ก็คือคนที่ ค่อนข้างจะมีฐานะหน่อยนะครับ เพราะเวลาซ่อม หนึ่งใช้เวลา สองอะไรหายากอะไรแพงนะครับ อะไรแพงกว่ารถญี่ปุ่นทั่วไปนะครับ ที่สำคัญก็คือ พอรถมันน้อยแล้วร้านอะไร ที่สำหรับขายรถยุโรปจะไม่ค่อยมีเยอะนะ ร้านอะไหล่ขายก็มีน้อยก็เลย บางอันบางอย่างต้องได้สั่งนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่นานนะครับสั่งของนะครับไม่เหมือนสมัยก่อนนี้นะ ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อน การขนส่งมันค่อนข้างจะช้านะฮะ ไม่เหมือนสมัยทุกวันนี้ สมัยทุกวันนี้สั่งวันหนึ่งได้เลยนะครับ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ของมาถึงนะฮะ การขนส่งมันรวดเร็วกว่ากันเยอะนะฮะ สมัยก่อนสั่งทีต้องเป็นอาทิตย์นะครับ แต่ทุกวันนี้สั่งทีก็ประมาณ 1-2 วันนะครับโอ้โหฝาครอบ เฉพาะฝานี่ก็หลายกิโลแล้วนะ 40-50 กิโลแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ฝาครอบกันฝุ่นข้างล่างนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับ สายเบรก ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะ พอเวลาเบรกหมด เซ็นเซอร์ก็จะฟ้องนะฮะ สำหรับผ้าเบรกนะครับ เขาเรียกเซ็นเซอร์ผ้าเบรกนะฮะ นี่คือลูกหมากกันโคลง ลูกหมากกันโคลง จริงๆมันก็คล้ายกับของญี่ปุ่นนะกับของรถญี่ปุ่นนั่นแหละครับ การทำงานก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ความนุ่มนวล จะดีกว่านะ เขาออกแบบมาค่อนข้างจะ perfect พอสมควรนะครับ ความนุ่มนวลความปลอดภัยนะฮะ จริงๆการทำงานของลูกหมากก็ไม่ต่างกันกับรถญี่ปุ่นนะครับ แต่ที่ต่างกันคือตัวของมันนะ ต่างกันคือลักษณะของตัวมัน แต่ถามว่าทำยากไหมทำไม่ยากนะครับ ทำไม่ได้ยากทำยากไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจพอสมควรนะครับ สำหรับการทำงานของรถยุโรปนะครับ วอลโว่ลูกหมากน้อยกว่านี้นะฮะ สำหรับตัววอลโว่นี่ลูกหมากจะน้อยกว่านะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะครับ แต่รุ่นใหม่นี่ลูกหมากเยอะแล้วนะฮะแต่ไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะ <laughs> ตามที่ผมดูนะ ผม ไม่ค่อยชอบใช้รถวอลโว่นะ แต่ไม่ได้ลำเอียงนะครับเพราะว่า ดูลักษณะการทำงานของมันแล้วนะ ถ้าเทียบกับเบนซ์สู้เบนซ์ไม่ได้นะ การทำงาน ถ้าเทียบกับเบนซ์ความทนทานความนุ่มนวล สู้เบนซ์ไม่ได้นะ BM ก็เหมือนกัน BM ก็ความนุ่มนวล และการทำงาน จริงๆก็คล้ายๆกันนะครับแต่การออกแบบมัน ค่อนข้างจะซับซ้อนกว่ากันสักหน่อยหนึ่งนะ ยัง เหลืออีกหนึ่งตัว เดูให้ดี ดูให้ดี ดูให้ดีเหลืออีกหนึ่งตัว เอาลงดิเอาลง น็อตลูกหมากปีกนก จริงๆถ้าจะเรียกก็เรียกเป็นตัวบนตัวล่างได้นะครับสำหรับลูกหมากปีกนกสองตัวนี้นะ เพราะตัวหนึ่งจะอยู่ด้านบนคว่ำหน้าลงนะ และอีกตัวหนึ่งจะอยู่ด้านล่างหงายหน้าขึ้นนะ หงายแกนขึ้นนะครับ ตัวหงายแกนขึ้นก็คือตัวนี้แหละนะ ก็เรียกลูกหมากปีกนกตัวบนตัวล่างก็ได้นะครับ แต่ทีนี้พอมันอยู่ล่างด้วยกันก็เลยต้องเรียกลูกหมากปีกนก ตัวหน้ากับลูกหมากปีกนกตัวหลังนะครับ ตัวหน้าก็คือตัวโน้นนะครับตัวเป็นอลูมิเนียมนะ แต่สำหรับ ตัวหลังก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวที่เป็นเหล็กนี่นะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยทั้งสองข้างแล้วนะครับ ลูกหมากคันชัก ใส่แล้วนะครับ ลูกหมากคันชักใส่แล้ว ลูกหมากกันโคลง ลูกหมากกันโคลงลูกหมากปีกนกใส่แล้วเรียบร้อย ลูกหมากคันชักลูกหมากแหลก โอเค ทีนี้ก็มาใส่ ฝาครอบนะครับ ทีนี้ก็มาใส่ฝาครอบนะครับขั้นตอนสุดท้าย ใส่ฝาครอบอันหนักหน่วง หลายกิโลนะครับตามที่ยกดูน่าจะประมาณสัก20 กิโลได้นะ <laughs> ต้องยก2 คนนะ หนักมาก ยกขึ้นนี่ว่าเท่าไปได้ยากแค่ มาเอาลง <laughs> ผู้หนึ่งเอาลง <laughs> โอเค ใส่ฝาครอบเรียบร้อย
เอาตัวเลย
ใส่ฝาครอบเครื่องเรียบร้อยนะครับกันฝุ่น กันสาดกันฝุ่น โอเคเดี๋ยวสักพักเอาลงมา ตั้งศูนย์ตั้งล้อนะครับแล้วก็วิ่งลองดูนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยเรียบร้อย ลงแตะพื้น เดี๋ยวตั้งศูนย์ วิ่งลองนะครับ เบนซ์รุ่นนี้จะเป็นรุ่นประหยัดนะครับ ตัวนี้เป็นมันจะมี ตัวเครื่อง 1,800 กับตัวเครื่อง 2,000 นะครับ ตัวนี้รู้สึกเป็นเครื่อง 2,000 นะ C200 480 นะฮะ มีอยู่2ตัวนะครับออกมาพร้อมกันบอดี้เดียวกันนะครับ ก็เหมือนกันกับตัวปี 96 นะ ปี 96 ก็เหมือนกัน บอดี้เดียวกันแต่เครื่องคนละตัวนะฮะ ท่าทางนุ่มนวล น่าดู เดี๋ยวมาวัดล้อตั้งศูนย์กันนะครับ โอเคครับปรับตั้งล้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววิ่งลองดู เดี๋ยวขึ้นวิ่งลองดูนะครับ ตั้งศูนย์ตั้งพวงมาลัยนะครับ ตั้งก้านพวงมาลัยด้วยนะครับ ตั้งก้านพวงมาลัยให้ตรง โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับเบนซ์ C200 คันนี้นะครับ มาด้วยอาการเสียงดังด้านหน้าสาหัสสากรรจ์นะครับ กุกกุกกักกักนะฮะ ตอนนี้เรียบร้อยเงียบกริบแล้วนะครับ ตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งพวงมาลัยตรงเรียบร้อย ขอบคุณที่ใช้บริการ Nutยนตรกิจอุดรธานี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Nutลูกหมากยนต์ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ